ที่เวลาเช้ามืดยานระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ Kasuka4 มูลค่า 10 ล้านเหรียญของรัสเซีย ที่ถูกออกแบบมาให้มองไม่เห็น และป้องกันได้อย่างสมบูรณ์กำลังจะถูกทำลาย สิ่งที่ทำให้เกิดเหตุการณ์นี้ไม่ใช่ข้อบกพร่องทางเทคนิคของระบบ แต่เป็นการเชิญชวนด้วยตนเอง ภาพเซลฟี่โง่ๆของทหารคนหนึ่ง ที่ส่องพิกัด GPS มาให้ศัตรู ด้วยเซลฟี่นั้นยูเครนได้พิกัดที่แม่นยำผิดพลาดไม่ถึง 50 ฟุต มันคือคำประหารที่ลงนามด้วยเหยื่อเอง เพื่อเข้าใจว่าทหารคนหนึ่งจะทำผิดพลาดแบบนี้ได้ยังไง ต้องเข้าใจฟองอวดดีที่เขาอาศัยอยู่ ฟองนั้นเรียกว่า Kasuka4 สนามกำบังที่สามารถบล็อกโดรนได้จากระยะ 30 เมตร ยามคุ้มกันตัวมันคือระบบป้องกันภัยทางอากาศทอ M2 เหมือนปืนลูกซองเคลื่อนที่บรรจุจรวด 16 ลูก และจากความสูง 30,000 ฟุต มีเครื่องบินตรวจการ Belief A50 คอยเฝ้ามอง พวกเขารู้สึกว่าไม่มีอะไรทำร้ายพวกเขาได้ ก็เลยโพสต์วิดีโอ แต่ขณะที่รัสเซียกำลังสะสมยอดไลค์กองพันที่ 47 ของยูเครนกลับได้เป้าหมาย ทีมไซเบอร์ข่าวกรองของพวกเขาไม่ได้แค่หาเจอ แต่แยกวิเคราะห์จนข้อมูลจาก Metadata ซ่อนพิกัด และสวิตช์ค่าดิจิทัลออกมาได้ มันคือคำสั่งตาย สิ่งที่ปกป้องหัวหอกยานเกราะคอลัมน์นี้ไม่ได้มีแค่ Kasuka4 เท่านั้น แต่มันคือหัวหอกของการบุกครั้งใหม่ของรัสเซียไปยังคาคีฟ หากการโจมตีล้มเหลว หอกนั้นก็ทะลุแนวของยูเครน แต่ถ้าสำเร็จการบุกทั้งชุดก็สิ้นหวัง การโจมตีเริ่มด้วยแบนชี 5 เครื่องเป็นเหยื่อล่อ พร้อมโดรนมากกว่า 80 ลำพุ่งออกมาจากรถบรรทุกที่ซ่อนอยู่ ปีนขึ้นสู่ความสูงประมาณ 500 ฟุต ด้วยความเร็วสูงสุด และส่งสัญญาณปลอมเป็นฝูง F-16 เสียงดังสับสน เพื่อดึงสายตาทุกเรดาร์ขึ้นไปบนท้องฟ้า แต่การโจมตีจริงเกิดขึ้นด้านล่าง โดรน FPV 10 ลำบินขึ้นยัดเงียบ แล้วลดลงเหลือความสูงประมาณ 30 ฟุต ลอยตามแนวพื้น พวกมันคือฆาตกรจริง และพวกมันมีคำสั่งแล้ว ด้วยเซลฟี่ของทหารคนเดียวกัน โปรแกรมบินของโดรนไม่ได้มีแค่พิกัด GPS แต่มีลายนิ้วมือภาพของเสาอากาศ Kasuka4 ด้วย นั่นหมายถึง แม้การรบกวนสัญญาณจะพังพินาศ พวกมันจะสลับเป็นนำทางด้วยภาพในเฟสสุดท้าย เป็นชั้นความซ้ำซ้อนอันชาญฉลาดที่เกิดจากความประมาทของรัสเซีย ระหว่างที่คอลัมน์รัสเซียเคลื่อนที่ไป พวกเขาอยู่ในฟองความมั่นใจ แต่แผนยูเครนต้องผ่านการทดสอบทางกายภาพจริงก่อน เพื่อให้รอดผ่านเส้น2ไม้ ซึ่งเป็นโซนสังหารที่ทหารราบและปืนจัมโดรนของ convoy สามารถยิงรบกวนและทำให้โดรนรุ่งได้ เหยื่อล่อได้ผลเกินคาด บนหน้าจอของระบบทอ M2 ท้องฟ้าจู่ๆก็เต็มไปด้วยสิ่งที่ดูเหมือนการโจมตีทางอากาศระดับเต็มรูปแบบ เบนชี่ 5 เครื่องถูกเปลวจรวดของทอ M2 ฉีกเป็นชิ้นๆ งานระเบิดมูลค่าหลักหมื่นกลายเป็นพลุฉลองมูลค่าหลายล้าน แต่การระเบิดครั้งใหญ่กลายเป็นสัญญาณเตือนสำหรับคอลัมน์ทั้งคัน ทหารเกณฑ์ที่นั่งอยู่บน ATV พากันตื่นตระหนก กระโดดลงจากรถ และกระจายหลบเข้าไปตามแนวต้นไม้ และยิงปืน KN-74 ไปยังฟ้าเปล่า ความโกลาหลที่ไม่บรรลุเป้าหมายอะไร นอกจากเปิดเผยตำแหน่งของพวกเขา แต่ทหารนาวิกโยธิน 20 คนเป็นมืออาชีพ พวกเขาไม่ได้คว้าปืนยาว แต่คว้าปืนจ้ำโดรน กำแพงสถิติปริศนา ที่ตัดการเชื่อมต่อระหว่างคนบังคับกับโดรน ผลลัพธ์ทันที โดรน FPV สองลำที่ลอยต่ำถูกตัดการเชื่อมต่อ วิ่งวูบพลิกงุนงงก่อนที่ระบบสำรองจะบูตกลับ เลือดครั้งแรกของฝูงโดรนไหลแล้ว แต่เมื่อแอบติดตั้งจรวดและ on สัญญาณรบกวน รัสเซียกลับทำผิดพลาดใหญ่ในการตื่นตระหนก สัญญาณการยิงจรวดและการจ้ำที่พวกเขาส่งออกไป ถูกจับได้โดยฝ่ายยูเครน ทีมรับฟังของยูเครนจับความถี่ของเรดาร์นำวิของทอ M2 และความถี่ปืนจ้ำของนาวิกโยธิน และพวกเขามีผู้เชี่ยวชาญสำหรับสถานการณ์แบบนี้ หนึ่งใน FPV ของฝูงไม่ได้พกจรวดมาตามปกติ มันคือสไนเปอร์ดิจิทัล ติดตั้งจ้ำจิ๋วที่ถูกปรับโปรแกรมด้วยความถี่ที่เพิ่งถูกเปิดเผย มันยิงเข็มแม่เหล็กไฟฟ้าพลังงานสูงที่แม่นยำตรงไปยังตัวรับของกาซูก้า หน้าจอของผู้ปฏิบัติรัสเซียกลายเป็นหน้าจอสีขาว มันคือ blue screen ทางยุทธวิธี เขาตาบอด หูหนวก และไร้หนทาง ชายผู้นั้นร้องตะโกนเกี่ยวกับใครเปลี่ยนช่องทีวีของเขา ด้วยสมองดิจิทัลของคอลัมน์ถูกทำให้ตาบอด ฝูงโดรนที่เหลือก็โจมตี 7 ลำเข้าโหมด Silent Run พวกมันปิดสัญญาณทางวิทยุทำให้มองไม่เห็นสำหรับปืนจ้ำโดรน โดรนทั้งหมดยังคงบินด้วยฟิสิกส์ภายใน ไจโรสโคปและแผนที่ดาวเทียมที่โหลดไว้ล่วงหน้า ส่วนทหารเกณฑ์ที่หลบอยู่ในต้นไม้กลับกลายเป็นเป้าเปล่า โดรนอีก3ลำถูกเปลี่ยนภารกิจให้ไล่ตามแนวต้นไม้เหล่านั้น ผลคือ พวกเขาเอาชนะการป้องกันภาคพื้นดิน และทำให้โล่ AW ตาบอด แต่ปัญหาอีกอย่างก็คือการที่ศัตรูต้องยกสายตาขึ้นจากพื้นดิน สายตาใหญ่จากบนท้องฟ้า เครื่องบินตรวจการ Belief A50 ที่ลอยขึ้นสูงมาทำให้ภาพเปลี่ยนไป ต่างจากเรดาร์ภาคพื้น A50 ใช้ระบบมองลงที่จับความร้อน มอเตอร์ electric จิ๋วของโดรนตอนกลางคืนกลายเป็นถ่านร้อนบนพื้นเย็น กล้องอินฟราเรดของมันเห็นพวกนั้นได้ชัดเจน A50 เป็น coordinator ของระบบป้องกันภัยทางอากาศ มันไม่โจมตีเอง แต่ชี้แนะ และคอมพิวเตอร์ของมันคำนวณตำเนิดและวิถีของฝูงให้ทันที ส่ง solution การสังหารแบบเรียลไทม์ไปให้ทอ M2 บนพื้นดิน ทอ M2 ที่เพิ่งถูกทำให้ตาบอดเพียงแค่ไม่กี่วินาทีก่อน ก็ได้มุมมองเหมือนพระเจ้า มันไม่ลังเล จรวดเอกโลกถูกยิงขึ้นไป เป็นการยิงที่มีการนำวิถีแบบแม่นยำตรงไปยังฝูง FPV ขณะที่บนพื้นนาวิกโยธินมืออาชีพก็ปรับตัวอย่างรวดเร็ว เมื่อระบบ EW ของพวกเขาตาย พวกเขาเปลี่ยนเป็นการป้องกันที่เคลื่อนที่ กระโดดขึ้นรถ quad bike แบ่งเป็นทีมเล็กๆ แล้วสร้างโล่ที่เคลื่อนไหวรอบกาซูก้าทำให้มันไม่ใช่เป้า static อีกต่อไป แต่นี่คือฝันร้ายที่สุดที่พวกอาสใต้โดรนต้องเจอ เวลาน้อยมากก่อนที่จรวดจะตก ยูเครนวางแผนรับการโจมตีแบบ AWACS Guided Missile ไว้ล่วงหน้า และมีผู้เชี่ยวชาญสำรองสำหรับสถานการณ์แบบนี้ โดรนนำฝูงที่เป็นหัวหน้ามีหน้าที่เดียวคือตายอะฮะอะฮะ ถ้าจำเป็นเพื่อปกป้องฝูง เมื่อจรวดพุ่งใกล้ หัวหน้าฝูงแสดงท่าเต้นล่อขั้นสุดท้าย มันปล่อยสายไฟเบอร์แก้วที่ยาว 100 ฟุต ปลายถูกปรับเป็นระบบหลอก LA 50 โทษ decoy ทันทีที่อุปกรณ์นั้นถูกกาง มันส่งสัญญาณเรดาร์ที่ใหญ่และน่าดึงดูดกว่าฝูงโดรนทั้งหมดเป็นร้อยเท่า ระบบนำทางของจรวดทอ M2 ก็เผชิญหน้าทางเลือกที่เป็นไปไม่ได้ ตามเป้าจำนวนมากเล็กยากที่ตามทัน หรือหันไปตามเป้าก้อนใหญ่ที่ไม่อาจพลาด มันไม่ลังเลจรวดล็อกเป้าก้อนใหญ่ มันระเบิดกับตัวหลอกเหล่านั้นไกลออกไปจากฝูงโดรนจริง เมื่อท้องฟ้าปลอดแล้ว ฝูงกลับมาโฟกัสที่พื้น เป้าหมายเปลี่ยนทันที ก่อนจะสังหารสมอง พวกเขาต้องกำจัดยาน Kasuka4 เสียก่อน โดรนสี่ลำเบี่ยงเบนออกจากกลุ่ม กลายเป็นฝูงหมาป่า ที่ใช้แนวต้นไม้ของนาวิกโยธินเป็นสนามล่าของพวกเขา การโจมตีรวดเร็วและโหดเหี้ยม ภายในเวลาไม่กี่วินาที ทีมควอดไบค์สองทีมถูกโดรนโจมตี นาวิกโยธินมืออาชีพ 6 คนถูกทำให้เป็นกลาง ทีมที่เหลือแตกพ่ายและหนี โล่อิเล็กทรอนิกส์ตาบอด และกำลังพลก็แตกพ่าย คอลัมน์นี้ตอนนี้กลายเป็นเป้าที่ยืนนิ่งแล้ว และโดรน FPV 6 ลำที่เหลือหันทิศทางเดียวกันไปยังเป้าสำคัญ Kasuka4 ที่ตอนนี้ไม่มียามคุ้มกันแล้ว เมื่อถึงช่วงสุดท้าย โดรนทั้ง 6 ลำเข้าร่วมกลุ่มเป็นฝูงประสานงาน เคลื่อนที่ไปยังเป้าหมาย ระบบนำทางของพวกมันไม่ใช่แค่ GPS แต่นำทางด้วยลายนิ้วมือภาพของเสาอากาศที่ได้จากเซลฟี่ ล็อกเป้าพิกัดแม่นยำต่ำกว่า 1 เมตร ลูกระเบิดชิ้นแรกทะลุผนังรถยูโร 3240 เบาๆ และจุดประกายเล็กน้อย แล้ว Kasuka4 ก็ระเบิดขึ้นเหมือนพลุ 4 กรกฎาคม แต่ความเสียหายที่แท้จริงต้องดูในเชิงฟิสิกส์ ลูกระเบิดมีเวลาเชื้อเพลิงหน่วง 0.2 วินาที ซึ่งเป็นความลับไม่ใช่ขนาดของการระเบิดแต่เป็นตำแหน่งที่ระเบิด ระเบิดไม่ได้ระเบิดที่ผิวรถ แต่ระเบิดในหัวใจอิเล็กทรอนิกส์ของระบบ ผลคือคลื่นแรงดัน 11 PSI ในกล่องเลด Open มันจะเป็นแค่เสียงดัง แต่ภายในตู้ยูนิตรถกลับทำหน้าที่ขยายความเสียหาย แรงดันสะท้อนจนฉีกวงจรละเอียดของ Kasuka4 ให้ย่อยยับ มันไม่ได้แค่ทำลายแผงวงจรที่บอบบาง ผลสืบเนื่องคือรุนแรงยิ่งกว่า ตัวรถยูโร 3240 บิดงั่วเบียงกระป๋อง ถังเชื้อเพลิงฉีกขาด ดีเซลพุ่งกระจายออกมาเหนืออุปกรณ์ที่ไฟลุก ชิ้นระเบิดจากการชนอันตรายกับทหารเกณฑ์ที่ยังหนีไม่พ้น และแรงช็อกก็เพียงพอทำให้นาวิกโยธินที่พยายามหาที่กำบังช็อกจนสติไม่อยู่ ไม่ใช่แค่ระบบถูกทำลาย แต่นี่คือเหตุการณ์ขนาดใหญ่ที่ถูกออกแบบมาอย่างสมบูรณ์ ผู้รอดชีวิตพยายามติดต่อรายงานทางวิทยุ แต่ถูกตอบกลับด้วยความเงียบ โล่ AW ที่ปกป้องพวกเขาหายไป และพร้อมกับมันคือการเชื่อมต่อไปยังคำสั่ง คอนวอยกลายเป็นหัวไม่มีก้าง เลือดออกบนถนนดินลึกในรัสเซีย หลังไฟมอดดาวในท้องฟ้าอาจจากดาวเทียมของสหรัฐยืนยันภาพจากโดรน ปรากฏหลุมลึก 15 ฟุตที่ครั้งหนึ่งเคยมีระบบ AW มูลค่า 10 ล้านเหรียญ ความสำเร็จไม่ใช่แค่สร้างหลุมหรือฆ่าทหารเท่านั้น แต่เป็นปฏิกิริยาลูกโซ่ของการล่มสลายทางยุทธศาสตร์ โดมิโนตัวแรกที่ล้มก็คือตัวคอลัมน์เอง โดยไม่มี Kasuka4 คอยนำและปกป้อง รถถัง T-90 12 คัน และ BMP-3 20 คัน ไม่ใช่หอกอีกต่อไป แต่เป็นตุ๊กตากระดาษให้ปืนใหญ่ยูเครนจัดการ โดมิโนต่อมาคือการขนส่ง ลำเลียงเชื้อเพลิงและอาวุธที่รออยู่ข้างหลังคอลัมน์กลายเป็นที่ยืนหนึ่งรอคำสั่งที่ไม่มีวันมา ห่วงโซ่อุปทานสำหรับการรุกรานถูกตัดขาด โดมิโนที่สำคัญที่สุดคือการริเริ่ม ในหน้าต่างเวลา 48 ชั่วโมงของความโกลาหล หน่วยยูเครนเปิดการโจมตีตอบโต้ 3 จุดใกล้แนวชายแดน การบุกของรัสเซียไม่ใช่แค่ชะงัก แต่ถูกผลักดันให้ถอยทัพอย่างตื่นตระหนกและยับเยิน โดมิโนสุดท้ายล้มอยู่ในบังเกอร์คำสั่งของรัสเซีย พิษที่ร้ายที่สุดไม่ใช่ระเบิด แต่เป็นความสงสัย ผู้บังคับบัญชาต่างโทษกันเอง การล่าแม่มดและการตามหาทหารผู้โพสต์วิดีโอกลายเป็นความโกลาหลทางราชการ ย้อนกลับไปที่จุดเริ่มต้น ทหารรัสเซียคนหนึ่งอยากเป็นคนดังในโซเชียล ด้วยเซลฟี่โง่ๆเขามอบกุญแจให้ยูเครน และด้วยค่าใช้จ่ายไม่กี่พันจากโดรนงานอดิเรก ยูเครนไม่ได้แค่ทำลาย convoy พวกเขาแยกชิ้นส่วนการรุกรานทั้งชุด ทำลายศักดิ์ศรีของหน่วยยกพลขึ้นบนชั้นดี และพิสูจน์ความจริงพื้นฐานของสงครามสมัยใหม่ ผู้ชนะไม่ใช่คนที่มีอาวุธแพงที่สุด แต่เป็นผู้ที่เร็วที่สุดในการใช้ประโยชน์จากความผิดพลาดโง่ๆ ถ้าคุณเป็นผู้บังคับการยูเครน คุณจะเลือกโจมตีใครก่อนหลังจาก Kasuka4 ถูกทำลาย ทหารราบหรือรถถัง บอกยุทธศาสตร์ของคุณในคอมเมนต์ด้านล่างนี้ ถ้าชอบวิดีโอแบบวิเคราะห์แบบนี้ กดไลค์และสมัครสมาชิก เพราะสนามรบเต็มไปด้วยความผิดพลาด และเราจะมาวิเคราะห์ทุกข้อผิดพลาดนั้นให้คุณ